สวัสดีค่ะ ป้านุชนะคะ กลับมาแล้ว ผมแห้ง ใครที่วัยห้าสิบบวกผมแห้งวันนี้แบบนี้ไหมคะ ก็หวังว่าไม่เนาะ โอเค เรามาต่อกันนะคะว่าผู้ชายของป้านุชเนี่ย คุณชายเขาได้ทองร้อยบาทมา เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยนะคะ โอเค ก็นะคะ อย่างที่บอกก่อนคลิปที่แล้วนะคะ โทษทีไปนาน ไป beat ไป beat up กับลาซานญ่ามา แล้วก็ไปลงยิมปวดคอ ก็ประมาณนี้นะคะ ป้านุชก็มานั่งเมาส์ต่อ ก็ป้านุชสายฝอนะคะ เหมือนเดิมมานั่งเมาส์มอยเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ไม่ได้หยิบยื่นเรื่องราวของใครมาแต่ก็รับฟังเรื่องของเพื่อนๆนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็อยากจะแนะนำให้